ท่านผู้ชมตะกี้เผลอไปกดปิดคลิป คลิปมาต่อกันนะครับ ผู้นำรายการคือพี่เอก แล้วก็พี่อุจุน พี่อุจุนจากช่องอุจุนhi-end และพี่เอกจากช่องพี่เอกพี่ฝน นะครับ ไปกันเลย เราไปที่ไหนกันดี อืม อ๋อ เราขึ้นรถโรงเรียนกัน ติ้งตอง รถโรงเรียนมาแล้ว รถเทียบท่า อืมวันนี้จะว่าจะไปเที่ยวอยู่นะเนี่ย อืม กดเข้าไป โอเค เราไปที่นู่นกันเถอะ รถโรงเรียนไปแล้ว เออ จะว่าไปแบบนี้ก็น่าสงสัย ไปแล้ว บ๊ายบาย เฮ้ยมีคนไปด้วย ต่อไปไปที่โรงเรียน ณ จุดเทียบท่าที่โรงเรียน มาถึงแล้ว เฮ้ย ผมลืมเลย ว่าผมต้องอันนี้นี่น่ะ ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วจ้า เย้ เราถึงโรงเรียนกันแล้ว ดูซิน้องเข้ารถได้เปล่า น้องเข้าไม่ได้นี่หว่าลืมไป น้องเป็น เอ็น พี ซี เฉย ข้ามมาอยู่ฝั่งนี้ อ๋อ เรามาอยู่บางใบนี้แล้วกัน ชื่อ อยู่ตรงนี้ เข้าไปในรถก่อน สนใจจะลงไหมคะหนู อืม ก็อยากลงอยู่ ไปหนึ่ง ลืมไปว่าลงไม่ได้ ก็ เอาก่อน ก็มีอัปเดตแค่นี้นี่ โอเคปิดประตู รถไปได้ ออกเดินทาง เออโรงเรียนไปแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ถึงโรงเรียนแล้วนะ เราไปดูน้องๆซิว่าน้องๆอยู่กันอยู่ดีมีสุขไหม ใช่ไหม ไปดูกัน เดี๋ยวต้องไปรับน้องๆกลับบ้านซะแล้ว น้องๆมาอยู่นานเกินไป สามคนเลย เดี๋ยวเราจะไปหาเตียงใหม่ อุ้ย ลืมไปพี่เมย์ อืม ก็ดีเลยสงกรานต์พี่เมย์ พี่เมย์มาหน่อย ได้เลยอาอู โอ้ย จะมานั่งทำไม อืมอาอู จะให้อุ้มน้องคนไหน เดี๋ยวพี่เอกอุ้มน้องคนนี้ให้ อาอูอุ้มน้องคนนี้ โอ้ ฝาแฝดด้วยเนี่ย พากลับมาได้ละ พาไปบ้านใหม่กัน แต่ก่อนอื่นเราต้องไปหาเตียงก่อน ซับซ้อนอีกแล้ว จะไปหาซับซ้อนซ่อนเงื่อน เรื่องนี้มันมีเงื่อนจริงๆ เตียงมันอยู่ไหนวะ ลืมเลยว่าเตียงอยู่ไหน เออ อีลูก เตียงอยู่ไหน อ่า เตียงอยู่ไหนวะ งงเฟอร์นิเจอร์ ร้านเฟอร์นิเจอร์มันลึกลับ ละซับซ้อน เฮ้ย ไม่ใช่ของข้างล่างนี่ว่า จำได้ จำได้ จำได้แล้ว ไม่ใช่ของข้างล่าง มึน มึนกับร้านเฟอร์นิเจอร์ ร้านเฟอร์นิเจอร์จะทำให้ผมมึนก่อน พาลงไปดูนะ ไม่รู้ว่าตรงนี้จะมีอะไรไหม อ๋อ มี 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 อืม เอาเป็นเตียงยังไงดี ของหมด โอเค เช็คก่อน มีแค่นี้ใช่ไหม เราต้องการเตียงสามเตียง อ่ะ อู มา อุ้ย ลืมไป อ้าว เฮ้ย เด็กหาย จิกาย ตะไลเติร์ด เดี๋ยว เด็กหาย สถานเลี้ยงเด็กมีไหม เฮ้ย เด็กหายเฉยเลย อะไรเนี่ย อ้าว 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 หนัก หนักเลย แล้วเด็กไปไหน เดี๋ยว เอาใหม่ เอ้า แล้วน้องสองคนหายไปไหนวะ น้องอยู่สายเอ็นเหรอ เดี๋ยวก่อน เด็กหายไปไหนหมด เมื่อกี้ยังอยู่อยู่เลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ แปลกแปลก ท่านผู้ชม เด็กหาย ไปร้านเฟอร์นิเจอร์ก่อนมาหนึ่ง เด็กอยู่ร้านเฟอร์นิเจอร์ปะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวมึนมึนตึ๊บ มึนตึ๊บเลย เดี๋ยวไปนึงนะ มีน้องรอดมาคนเดียวเองเหรอ คนอื่นไปไหนหมด เออ ช่างเถอะ เอาของไว้ส่ง เอาเตียงสามเตียงไปรอก่อน งั้นฝากให้ พี่ก๊อตมาเอาแล้วกัน <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เด็กหาย หายสับสูญเฉยเลย น้องหาย หายตัวไปเลย ฮะ อ๋อ ลืมไป เรามีตัวละครน้องนี่น่ะ เออ เราลืมไปนี่เลย เราลืมจริงๆว่ามี ก็มันคือตัวละครน้องนี่น่ะ ถึงแล้ว ถึงบ้านแล้ว สงสัยต้องเอาของ ตอนนี้ที่เราก็เยอะนะครับ ไปชั้นสอง ชั้นสองยังโล่งๆอยู่ ให้น้องมาอยู่ ตอนนี้บ้านเราเต็มไปด้วยเด็ก โอ้โห เต็ม อ๋อ ยังเหลือที่หนึ่ง เรามีเด็ก น้องกลับมาแล้ว ตกใจนึกว่าน้องจะหายไป ชื่อ คนนี้เราต้องดูแลดี ฝาแฝดไปนอนด้วยกันนะ น้องมีที่นอนละ เราจะให้น้อง น้องคนหนึ่งนอนในห้องน้ำก็ได้นะเนี่ย ที่ชมวิวส่วนตัวของน้อง อุ้ย ที่เต็ม ย้ายเตียงก่อน ไปนึงนะค่อยๆขยับ มันค่อนข้างขยับยาก ก็เอาไว้ตรงนี้นะ น้องเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ ไม่มีอะไรละ ต่อไป ยังไง พี่ก๊อตกลับบ้านไปก่อน พี่ก๊อต พี่ก๊อตกลับบ้านไปก่อนแล้วกันนะ พี่ก๊อตอยู่ไหนวะ พี่ก๊อตหาย อ๋อ พี่ก๊อตข้างบน เก็บพี่ก๊อตก่อน เดี๋ยวให้ ให้อุ้มน้องไป อุ้มน้องไป เอ้า อุ้มสิ เออ โอเค เหลือเตียงสุดท้าย นี่ อ๋อ ใช่จริง เหลือสองเตียงสุดท้าย รอพา เราไปพักกัน พาน้องไป คุยคน อืม ก็จะมาต่อ ตรง พาน้องไปนอนตรงไหนดี อ๋อ ลืมไปเรามีบ้านหลังนี้อยู่ ไม่รู้น้องจะนอนได้ไหม น้องนอนข้างบนได้อยู่นะ แต่ต้องหาที่นอน เอา น้องหาย สวย น้องหายอีก เออ ฝาแฝดมาแล้วจ้า คุณต้องยืน คุณหายตัวอีกแล้ว นี่สิคะ เออ แค่นี้ มันยังไง ควรเอาไว้ตรงนี้ เออ ตรงนี้ก็เหมาะนะ ไม่เหมาะ เอาเตียงไปอยู่ด้วยกันก่อน ทำยังไงดี ลงไปชั้นล่างไหม เออ ชั้นล่างน่าจะเหมาะอยู่ ว่าชั้นล่างไม่ค่อยมีอะไร พี่หิวลงมา อ้าว นี่หิวคนเดียว พี่เมย์ก็ลงมาด้วย ซ้อนกัน ลงมาแล้ว มา อามี เอาเตียง เตียงไปไหนหมด อ๋อ ลืมไปเตียงอยู่ ตรงอีกโลกหนึ่ง ให้น้องนอนไหนได้เนี่ย เอ้า น้องมาทำอะไรแถวนี้ คุณก็นอนสิคะ เออ เป็นบ้ากันหมด ตื่นเฉยเลย อะไรกันเนี่ย เอ้ย ตรงนี้นอนได้อยู่นะ มีที่นอนใหม่ให้น้อง ให้น้องคนไหนนอนดี น้องคนนี้นอนตรงนี้ละกัน ส่วนเตียงอันนี้เหรอ เอ้ย ที่ไม่พอ สงสัย ตรงนี้เหมาะไหม ตรงนี้เหมาะอยู่ เออ ได้อยู่นะ ที่นอนใหม่ บ้านค่อนข้างเต็ม ไม่เป็นไร หนูไม่เดินก็ได้ หนูนั่งก็ได้ น้องนอนนะ ไม่นอน นั่นก็หมดแล้ว เสร็จสิ้นภารกิจ เสร็จสิ้นภารกิจ เดี๋ยวให้พี่อู๋พี่เมย์ดำเนินรายการแทนเลย พี่เอกไปพักละ อืม พี่เอกไปพัก โอเค พี่เอกไปพักนะ งั้นเราดำเนินรายการต่อแทน อืม ตรงนี้ก็ โอ้โห ของเต็ม เต็มบ้านเต็มเมืองค่ะ ท่านผู้ชมดู ของเต็มบ้านเต็มเมืองเลย ขยับหน่อย จะให้มีที่ อืม ก็สักประมาณนี้ก็น่าจะได้นะ ที่นอน เพราะว่าไม่รู้จะตั้งตรงไหน ก็ อ่ำ ตื่นทำไมก่อน เออ ไม่ ให้เขานอนข้างล่างเถอะ อันนี้เอาไว้ตกแต่ง ให้ใหม่นอนห้องเกม ส่วนพี่บอนนี่น่ะเหรอ พี่บอนนี่นอนตรงนี้ ไม่ใช่ เออตรงนี้ ย้ายที่ใหม่ ที่นอนนี้เอาไว้ตกแต่งเฉยๆ เอาไว้แขกมานอน เอาจริงพี่อยู่กับพี่เมย์ก็นอนได้นะเนี่ย เคเสร็จสิ้นภารกิจ พี่เมย์กลับบ้านไปก่อนเลย ไอ้เลยฮะอู เดี๋ยวพี่อูจัดการเอง ว่าไงโพนี่ พี่โพนี่ครับ อ๋อก็ ตอนนี้ก็ย้ายแล้ว เพราะว่ามันนอนไม่สบายตัว ไม่รู้สิมันมีอีโมจินอนได้ปะไม่มี มันเป็นเก้าอี้นี่ตกแต่งเฉยๆ อืม ให้พี่โพนี่นอนนี่แล้วแหละ นี่พี่ปื๊ด จำได้ พี่ปื๊ด พี่ปื๊ดจะเป็น จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ว่าไง ผมก็ปื๊ดเอง นี้พี่ พี่บิว พี่บิวตี้ก็นอนนี่นะครับ วัดที่ไม่พอ คือนอนได้แหละ แต่มันชอบ มันชอบไปเรื่อย ก็สรุปว่าได้ที่นอน ที่นอนกันเต็มที่ ให้วันใหม่นอน วันใหม่มานอนนี่ดีกว่า ที่เกมก็เหลือไว้ ก็มีที่ส่วนตัวแล้ว ก็ถือว่าจับจองที่เรียบร้อย ที่แป๊ะอยู่ไหน แป๊ะ ว่าไง แป๊ะน้องรักว่าไง ทำอะไรกันอยู่ ผมก็นอนอยู่เนี่ยแหละครับพี่อู เรียกปื๊ดสิ ปื๊ด ปื๊ด ว่าไง ไปหาพี่อู ทำไมแป๊ะผมลักษณะเป็นอย่างนี้ แป๊ะผมค่อนข้างยุ่งไปหน่อย ไม่รู้จะทำได้ยังไง ก็ฝาก ฝากแป๊ะด้วยเด้อ แป๊ะนอน แป๊ะนอนตรงไหน แป๊ะก็นอนที่เดิมสิ เออลืมไป ก็สำหรับแคสวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกัน มาดูว่ามันอัปเดตถึงไหน ก็สมมติว่าอัปเดตถึงประมาณนี้นะครับ ถ้าครั้งหน้ามีอัปเดตอีกผมก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และติดตามช่อง ปิงปิงhi-end แกชแนลในรายการ ปิงปิงhi-end go to the เกมเมอร์ สำหรับ อี พี ที่ สามสิบเจ็ด ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ ฝากตอนท้ายนิดหนึ่ง หลังจากพี่อูก็กลับมา จิ๊บจิ๊บจิ๊บเอ้ยลืมพี่ก๊อต พี่ก๊อตกลับมาด้วย เอ้ยพี่บอสหาย บายไฟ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 พี่บอสหายเออพี่บอสกลับไปนอนเหมือนเดิม แล้วก็พี่ก๊อตกลับไปนอนเหมือนเดิม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อบ๊ายบายสำหรับคลิปวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ